มามามาปุ๊บ
รายงานตัวครับ
ต้องทำตัวบูท3ตัว ให้มันตัน
แคมมาว่ะ
มึงเลื่อน quest ไปสัก2วันได้ไหมอ่ะ2-3วันน่ะ
แคมมาอะไรคาเมล่าแคมมาตลอดเลยนะ
ทำเวลา
<laughs>
ง่าย
เดอะเคฟ ถ้ำ
เจอเหมืองอีกไหมเนี่ย
อ่า แต่ว่า คราวนี้เรามาอัดวิดีโอใช่ไหมเนี่ย
F F
ไม่หรอกผมว่าเอากล้องอะ ถ่ายปุ๊บแล้วว่าผีติดสตัน
วิดีโอในวิดีโออ่ะ
ไม่อะมันถ่ายไม่ได้อะ
ไม่ผี
อ๋อ
อ่า
มันเอาไว้มอง
โอ้ย
มัน
อ๋อ
เหี้ย
คือไฟฉายยังไงล่ะ
ไม่ชอบนะ
มันคือวิดีโอในวิดีโอนะ
ไม่กูชอบอย่างนี้กูกลัวอย่างนี้ไอ้เหี้ย
อะไรนะไอ้ดาบบอกว่าอะไรนะ
แวร์
พอเป็นอย่างนี้กูกลัวเกมแนวเนี้ยที่มอง
<laughs> วิ่งไปสิวิ่งไปสิโอ้ที่ชอบวิ่งไม่ใช่เหรอ
ไอ้มันมีป้ายบอกด้วย
แล้วประหลอดวิ่งอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ
ไป
ยัง
ข้างล่างหลอดเล็กๆวิ่งได้เยอะอยู่นะรอบเนี้ย
อ๋อ อ๋อวิ่งเยอะโอ้ยาวเลยยาวเลยวิ่งได้ยาวเลยพอให้วิ่งยังไงล่ะให้วิ่งอย่างเดียวไงล่ะแบบเนี้ย
เฮ้ยโคบามีโคบาก็ไปแล้วไอ้เหี้ยแล้ว
มันบอกให้ลุกอลาวเฮียดูรอบๆ
เฮ้ย
ลุกอลาวเฮีย
อะไรอ่ะ
เรามอง
ศพคนศพคน
โอบา เขาเป็นตัวขาวๆ
ตายหรือยังอ่ะพ่อหนุ่ม เราหน้ายิ้มเราคงไม่ตายหรอก
ไอ้เงี้ยเอาโคบางัดทางวะ
<laughs> นะวะ
หึเอ้ยไม่พี่มาเอาแชลงก่อนมันให้เอาแชลง
มันบอกเคยได้หาให้เอาโคบาให้เก็บโคบา
เอาแล้วเขาเอากันหมดแล้ว
โอเค
เขาเก็บกันหมดละ
อันไหนอะ
ไม่รู้
ตรงมาเลี้ยวขวา
กว้างจัง
ตรง
นี่คือเมือง
วันที่เรามองพากันมาติดถ้ำนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ไฟมีน้ำ
อะไรอะไรแดงๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ทางหน้านู้นอ่ะอะไรอะไรจุดแดงๆอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่เห็น
เอาโอ๊ยมีน้ำมีน้ำ เอาน้ำ
ก็มีน้ำไง
นึกว่าพื้น แล้วฝั่งนู้นแดงๆอ่ะอะไรอ่ะ
เห็น
อุ้ย อะไร
เหี้ยบั๊ก
โอ้มันมีจุดแดงๆคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ที่อะไร เมื่อกี้เสียงอะไรวิ่งไล่
มันคือไฟแดงๆมันคือไฟ
วัด
ไม่เมื่อกี้มันมีเสียงตัวอะไรวิ่งไล่อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เสียงเหมือนหุ่นยนต์อะ
เออ
เสียงแบบ
ต้องว่ายน้ำแล้วอ่ะ ยังไงแล้วที่หมูป่าหมูป่าไปตั้งด้านขวาหมูป่า
เมื่อกี้เหมือนจะมีตัวอะไรไล่หลังเลยอะ
ไปซ้ายอ่ะ
เมื่อกี้
ทางไหนวะ ทางซ้ายทางนั้นทางนี้มาอยู่
เออต้องไปทางที่ดาบวิ่งไป
ทางตันว่ะ
เอ้าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยคนนำทางมันไม่ได้เรื่องจริง
ขวาซ้ายดีไง
ไปเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมัน
เฮ้ยมีข้างล่างขึ้นมาเห็นปะหนังสืออะ
แต่ก็ว่า
เห็นแล้วมันเป็นเรื่อง แต่มองไม่ค่อยเห็นก็เลยไม่ได้อ่านเท่าไหร่
แต่ โอ้
มันบอกให้หาหัวก็ให้หาโครงกระดูกหัวกะโหลกเนี่ยเจอแล้ว
เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่หน่อยครับเซลฟี่นะครับผม
ไปเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวลงมาเร็วอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีประตูเลื่อนด้วยเฮีย
ฮะ
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างเจอแล้ว
อ๋อตรงนั้นเหรอ ไม่หรอกเมื่อกี้ปีนเขาเล่นปีนหินเล่นอยู่
เอ้า
แต่คนรักน้องยังไม่รู้แล้วน้องมันหายไปอ่ะดูดิ พี่นี่เป็นคนวิ่งกลับไปหาดิวนี่เครดิตนะอันนี้
เหมือนอยู่ในนรกเลยวะ
คิดไปเองน่ะ
ดันเจียน เรียกเป็น dungeon เนี่ย
ที่มันเยี่ยมโซโล่เลเวลลิ่งวะเนี่ยไอ้เฮีย
ไม่ชินเหรอเราอยู่ในนรกมาเป็น10 ปีแล้วนะเอาจริงๆอ่ะเอ้ยใครอะใครอะใครอะ ไททันปะ
ไททัน
ไม่เห็นกันเหรอ
ลุกปะเฮ้ย เหี้ยวะ
<laughs> ก็บอกไม่เห็นกันเหรอไททันไง
อะไรอ่ะ
เหมือน
<laughs>
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันเหมือนไอ้ตรงที่มันอยู่ตรงโคบาอะ
ไททันคุง
มันต้องมาทำอะไรรูปปั้นปะเอ้า
ไม่เขาเป็นเอเลน
บินไปแล้ว
หรือเปล่า
ทางลงว่ะ
จริง
อ๋อมาเปิดทางให้อะไรวะเกมผีจริงปะเนี่ย
ไปกัน
<laughs>
ไม่เมื่อกี้เอเลนไงมาช่วยไงเอเลนเยเกอร์
ของทดลอง
อะไรเนี่ย ห้องแลบ เรามาอยู่ในห้องแลบ
เอ้า ตัน
นี่ห้องนี้ตรงนี้
อะไรมีหลอดวิจัยเหรอ
ใช่ใช่เฮ้ย คืออะไรวะ
เปิด
อุ้ยอ่า ดูจำสแก่
เหมือนเสียงย้อนอดีตเหรอหรืออะไรวะ
ไอ้ตัวนี้เปล่า
ตัวค้อนไงตัว
เอ้ยนี่
เฮ้ย
ค้อนในแบบนั้นไงไอ้หมี
อะไรวะ
เออ
เฮ้ย
เออพี่
ไอ้ฟุก <laughs>
เอ้าไอ้พวก ว้า
อ๋อเราต้องตามไอ้ตัวนี้ปะ
เชี่ยมันพากูมา
ป้ายเขียนว่าอะไรอะ Last time
อุ้ย
มันล็อกอ่ะ
โอ้ตัวนี้แหละวะหรือใช่พี่
ไอ้ตัวนี้ปะที่มันเป็นรูปปั้นอะตอนแรกอะ
ออกมันออก
ที่มันยืนอยู่ตรงกลาง
อย่ากระจกแตกนะ
โอ้โหลองแบบว่าไม่หยิบกล้องขึ้นมาดิน่ากลัวจัดถ้าไม่หยิบกล้องอะ
หรอ
มันบอกให้หากุญแจ
มันมีนี่ด้วยมันเป็นมินิเกมด้วยเฮีย
เราต้องปลดปล่อยเขาเหรอเนี่ย
เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้
หน้าตาเขาดูไม่น่าปลดปล่อยเลย
มันเป็น
อ๋อที่มันขึ้นล็อกอยู่ตรงนี้ปะ
นะเจ๊เข็มฉีดยาว่ะ
เจอกุญแจแล้วอะไม่รู้ว่ากุญแจอะไรอะ
ต้องเก็บยังไง
ข้างหลังมีเฮ้ย
อ๋อโดน jump scare เฮ้ยน่ารักจัง
เข็มฉีดยาเก็บยังไงเข็มฉีดยา
อ๋อ ไอ้ที่มันขึ้นมานี่คือ jump scare ปะ
ใช่พี่เจอกุญแจห้องแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่กุญแจกระจกหรือเปล่า
เฮ้ยตรงนี้มันมีลิฟต์นี่หว่า ไอ้ตรงตัวไอ้นั่นมันมีลิฟต์นี่ตะนนดูดิ
เก็บได้อันเดียวเนาะ
ขึ้นได้ปะ
ไม่ได้
ตะนน อ๋อเจอกุญแจเหรอ
ฮะ ใช่พี่เจอกุญแจแต่มันเป็นเหมือนว่ากุญแจห้องอะดิ
นี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะห้องนี้นะหมีตามพี่มาหมีอะไร
นะวะ
นี่สุดทางเดินอีกฝั่งนึงเดินตรงมา หมีไปไหนเนี่ย
ผม
อ๋ออยู่ตรงมินิเกม โอ้ยข้ามของก็ไม่ได้
เดี๋ยวพี่นนท์อยู่ไหน
ฮะ
เอ้า
เนาะ ตัวดำไปแล้ว
แล้วกุญแจมันออก
ที่มีสมเจ็ด
นี่ตะนนน่าจะอยู่ฝั่งนี้ใครยืนอยู่เนี่ย
พี่ดิวมานี่หน่อยพี่ดิวอ่านข้อความนี่หน่อย
แปลกๆเลย
ไอ้ดามึงรอคนอื่นก่อน
อะไร
เนี่ยข้อความข้างล่างเนี่ย
อะไร
เออไม่รอไม่เป็นไรดับมึงตรงไปเลยมึงตรงไปเลยมึงตรงไปเลยมึงเห็นปะมึงตรงไปเลยมึงตรงไปเลย
เออผม
ข้างล่าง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 
มึงตรงไปเลยมึงตรงไปเลย
Super Danger ฮะ
เออ อยู่ตรงนั้นแหละมันมาจริงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันบอกว่าห้ามมัน อย่าทำลายกุญแจนี่มันบอกว่ามันเป็น super danger โคตรอันตรายอะ
ไอ้สองคนนั้นมันอยู่คนละที่ ไอ้สองคนนั้นมันอยู่ไอ้ตรงมินิเกมไอ้ตรงที่มีทาง
ไม่อยู่ตรง
ให้เดินข้ามไปข้ามมา นี่ไง
ไม่
มาแล้ว
เมื่อกี้มันเขียนเอาไว้ตรงนั้นนะว่าไอ้ตรงกระจกอะไอ้จำได้ไหมกระจกผู้หญิงอะ
เออ
มันบอกว่าห้ามทำลายห้าม
ไม่แต่พวกอยู่ไหนอะมึงทิ้งน้องไว้ไหนเนี่ย
ก็อยู่ตรงนั้น อยู่ที่เดิมนั่นแหละ
ที่เดิมคือตรงไหนอะ
พก
จ๋า
มึงวิ่งมา
โอ้เขามานี่กันหมดแล้วมึงไปไหนเนี่ย
ว่ายืนอยู่ตรงห้องแลบกลางแน่นอนเลย
ใช่อยู่ตรงห้องแลบกลางอยู่ไหนกันนะ
ไงกูว่าแล้ว
เฮียน้องกูเอาอีกแล้ว
อ๋อ
มันวิ่งลงล่างไอ้เหี้ยกูวิ่งขึ้นบน
เฮียเดี๋ยวเหมือนวันนั้นน่ะเดี๋ยววันนั้นน่ะไอ้เขาเข้ากันหมดแล้วไอ้พวกอยู่ไหน <laughs> เออ
มันมีสามแยกไงวะ
เอามาเดี๋ยวยืนรอ
เหตุการณ์คุ้นเคยอยาก flashback ลงไปเลยว่ะไม่ไง
เออกูอยากบอกผู้พัฒนาเกมว่ามึงช่วยทำให้อักษรมันขาวกว่านี้ได้ไหมไอ้เหี้ย
อยาก flashback เลยช็อตที่ไอ้พวกหลง
Fill the book อ่า
อะไรวะ
หาหนังสือ
อ๋อ เออ เฮอเฮลคือ
แห่ง The Fire The Fire
ที่กูถึงเนี่ย
หนังสือแห่งไฟ
ดีเฮล
เฮลคือ ช่วยเขา ไปช่วย
ทางทาง
ผู้หญิงคนนั้นล่ะ ไหนดาวไปไหนล่ะ
นี่ฝั่งนี้เอา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอา เอาเอาแล้วคือแยกทางกันแล้วผมอยู่ไหนเอ้า
มึงก็อยู่กับกูนี่ไง
โอ้ยเหี้ยแมงมุมตกใจหมดไอ้สัตว์
ไปเลย
นี่
เห็น
เลย
มันทางวน
แสงจันทร์กลายเป็น werewolf
อะไรวะ
อยู่ไหนนะพวกแก
คอยเห็นแสงจันทร์เฉยๆอยากเป็น werewolf
เนี่ย
โอ้
เดินเดินกลับมาเดินกลับมาทางนี้ทางนี้แต่
คุณใช่พี่ท้าจริงไหม
มาเดินมา
ไหนอะทางไหนอะ
แต่เมื่อกี้เดินไปข้างหลังทางหลังเออเดินเดินเดินลงมา
เนี่ย
เออ
ทำเนี่ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อ๋อโอเคฉันย่อนะเวลเออ
เออตรงนี้อยากจะมาต้องปิดกล้องนะตรงนี้นะ
ทำไมตีกล้องทำไม
ก็บอกเฉย
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยปิดกล้องกัน
ๆเดินเข้าไปเดินเข้าไป ผมเดินไปแล้ว
นี่รูอะไร <chuckles> รูอะไรดิว
อ่ะตีปัก ตีปักตีปัก
อ๋อแมงมุมอุ้ยน่ารักจัง
เอ้า
อ้าวนี่ก็แมงมุมนี่หว่าจะเดินจูบแมงมุม
เอ้า
โดนตายปะเนี่ย
เลย น่าจะตายนะคิดว่า
ไม่เห็นมีที่อะไรเลยให้กูมาหาที่อะไรเนี่ย
อ้าวโดนไม่ตายเหรอนะ
ไม่ตาย
มันบอกให้หาหนังสือ
นู่นไงข้างหน้านู่นไง
ถ้ำลึกมาก
Find the book of the fire Out of the fire อะ
นี่ไงรู
ค้นหาหนังสือ แห่งไฟ
แข่งไฟ
ทำไมเป็นทางตัน ไม่เชื่อเลย
เหมือนแมงมุมทุกตัวจะเอ๊ะหรือว่าเราตัวเล็กลงวะ
อาจจะเป็นแมงมุมยักษ์
อ้าวสุดท้ายออกมาอีกดีไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าว
มันมีหลายทางจัดเลยอะ
เจอแล้ว
กูตกแมปตาย
พวกเราวิ่งมั่วหรือวะ
เจอแล้ว
ไม่รู้อะ
หนังสือ of the Fire อะเจอแล้ว
คือหาตรงหาไม่เจอ
สุดทางเมื่อกี้ใครเห็นหลังไอ้พวกไวๆอะไปไหนแล้ว อ่ะพี่ยืนอยู่รอข้างหน้า
เฮ้ยนั่นเห็นแสงเห็นแสง
ใครเห็นแสงพี่ก็เดินตามมาแล้วกัน อ่ะเดินเข้าไปสุดนู่นอะไปเก็บซะ
อุ๊ย กูละเกียดไอเสียงวิ่งจัง
เดินนู่นเดิน เดินเข้าไปสุดเลยทั้งพวกทั้งหมีอะ ไอ้ดิวกับไอ้ดับเดินเรื่อยๆถ้าเจอไฟพี่อะที่มีดวงเดียวอะแปลว่าเจอถูกทางแล้วอ่ะน่ะใครไอ้ดับเจอเดินตรงไป
อ๋อเจอ
ไอ้ดิวดิวอยู่ไหนไอ้ดิวดิวเจอเห็นไฟยังอ่ะเดินตรงไป มันวิ่งตรงมาเลยสุดทางไปเก็บซะ
ว่า
อยากอ่านหนังสือจังแต่มันมืดเกินไป
โอ้มี
<coughs>
อ่ะ
วิ่งตรงกลับมาพี่ชาย
ตลอน
ว่าไงจ๊ะ
อย่าหาอะไรแพงๆเล่นเหมือนผมนะ
ทำไมอะ
ตายไปแล้วรอบหนึ่งนี้เป็นเห็นรูๆอะไรสักอย่างเดินลงไปลงแบบไอ้เหี้ย
อ๋อปกติดีนี่
อ๋อ พี่เห็นนะไอ้รูเล็กๆอะ
ก็สมุดไว้ไหนอ่ะ
มันให้กดอ่าน
ไปเผาไง
เฮ้ยตรงนี้เปิดแล้วตรงนี้เปิดแล้วเดินตรงมา
ยากตรงไหน
เลี้ยวซ้าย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 ตรงไป
ไม่มันให้เปิดอ่านเมื่อกี้
แล้วก็ตรงนี้มันปิดไง
อ๋อตอนแรกมันปิดอยู่
มีที่อะไรเขาวงกตปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือน
ดิว
มันบอกว่าเอาหนังสือเผาอะ
โอเค
ไอ้ดาบมึงก็หัดรอคนอื่นบ้างคนอื่นเขายังไม่มากันเลย
อ๋อ
เดี๋ยวไอ้ฟุกก็หลงอีกเออไอ้เหี้ย
ฟิลโกลเด้นคี
ผมนั่งสำรวจเนี่ย
หากุญแจทอง
เจ๊ทองเย่เลย
โก
เดินดีๆนะครับเดินดีๆนะเดินไม่ดีมีตายนะ
จำไว้นะครับเกมนี้โดดไม่ได้
<chuckles>
เอ้ย ไอ้ซ้ายไอ้ดาบไปกูไปขวาไอ้ดิวแค่นั้นแหละ ใช่เกมนี้มันโดดไม่ได้แต่มันวิ่งได้แค่นั้นแหละ
เออ อยู่ถึงเช้าดีกว่าวันนี้
พี่ดาบอยากวิ่งดิพี่น้ำไปดิ
หิวน้ำเต้าหู้อยากกินน้ำเต้าหู้
มองไม่เห็น
อ้อ น้ำเต้าหู
อุ้ยผลแค่นี้
มึงอยู่ไหนวะกูอยากเห็นตัวมึงมากเลยเฮีย
อ่า
เอ๊ะเดี๋ยวซ้ายขวาเอาไปซ้ายแล้ว
เฮ้ยเราต้องขึ้นไปเรื่อยๆดิต้องไปบนเปล่า
แต่คิดว่า
ไม่มันอาจจะมีเผื่อมันแบบมีกุญแจวาง
อาจ จะต้องขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แม่คือเมื่อกี้เผื่อแบบมีกุญแจวางอยู่ไงก็เลยแบบเช็คก่อน
ไม่ต้องทำเสียงเนาะเป็นมึงวิ่งตามมาตอนเนี้ยมึงก็น่าจะตายอะตัวเสียงจากตีนน่าจะตัวใหญ่อยู่
ไม่ พี่ พี่พวกพี่รอผมด้วยดิ เชื่อเลย
ไม่พวกมันตามทางไง
โอเคโอเค
โอ้ไกลเลยเนี่ย
มีอะไรมันตามทางแค่อย่าตกก็พอ
โอ้ยอยากกดถ่ายรูปจังเลย
อยู่ในถ้ำอ่ะ เหี้ย
โอ้ถ้าเสียคำเราขนาดนี้ตัวต้องใหญ่แน่ๆเลย
ในทุก เวลา อยู่ในทุกคราที่เธอเหงาใจเอ้ยทางนี้ก็ขึ้นได้
ขวา ขวามีอะไรไหม
ผมวิ่ง ผมวิ่งซ้ายอยู่วิ่งซ้ายยาวเนี่ย
He follow เขา
เอ้าข้างหลังก็ขึ้นได้
เหมือนเขาเหมือน
เหมือน
มันบอกว่า
ข้างหน้ามีอะไรเหมือนมีอะไรเปล่าวะ
แล้วกูเห็นแล้วมันบินมันบินได้
ถนน
ไม่เมื่อกี้
จ้าเฮ้ย
มีข้อความมันเหมือนว่าไอ้มันอะกำลังตามเรา
เมื่อกี้ตัวเหี้ยแล้ว
ใช่
เอ้ยข้างหน้านี่ไงเจอ
อะไรอะ
นี่ไงกุญแจทอง
คน
เอ้ย
มา
เอ้ยหลบหน่อยหลบหน่อยกำลังจะอ่านข้างล่าง
อ๋อนี่พี่นนท์ อ๋อนี่
เดี๋ยว
เอาไปเปิดประตู
เอาเอาซาไปเปิดประตูอยู่ไหนอ่ะ จะบอกว่าต้องลงน่ะ
ไม่ก็อาจจะต้องขึ้นสุดนะ
ไม่หมายถึงว่าประตูไหนล่ะ <chuckles>
ใช่
ผมเก็บกุญแจกันไหนก็วิ่งมาละ
ไหนอ่ะขึ้นสุดยังไงอ่ะ
อย่าตกนะครับตกคือโดน jump scare นะครับ
อ๋อ อันนี้สุดแล้วใช่ไหม
เอ้ยฝั่งนี้นี่เจอนี่แล้วก็ทำหน้ารูปยิ้มให้ ฉันไม่เอ้ยเอ้าขอตกใจไอ้เหี้ยนึกว่าหน้าอะไรแม่งเป็นลิฟต์ ลองปิดไฟดิลองปิดไฟดูดิ ไล่ทำเขาเป็นโรคเครียดเขาต้องเดินมาแบบว่าบังเพื่อกด
สามเหลี่ยม
E อ่ะเพื่ออะไร กูกดอยู่น้องเออ
มันเป็นอย่างนั้นแหละ <chuckles>
อ๋อต้องกดใครกดมันด้วย อ๋อโหห้องนี้เลย
ปิดไฟโคตรน่ากลัว
ไงนะเขาไงเนี่ย
ประเด็นคือพี่กุญแจเนี่ยที่เราต้องปลดไอ้เชี่ยเนี่ย
เก็บมาสองดอกไหมไม่ได้เก็บมาสองทุกคนมีสองดอกใช่ไหม
ใช่
อย่านะเห็นคำเตือนไหม
พี่มีดอกเดียว
เห็นเมื่อกี้ตรงลิฟต์อะมันมีให้เก็บ
อีกดอกหนึ่งนู่น
ไอ้พี่ดับดูคำเตือนก่อนพี่ดับ
อีกดอกหนึ่ง ตรงลิฟต์ก็มีเหรอไอ้ดิว
ตรงลิฟต์หน้าลิฟต์แบบมีกุญแจให้อีกดอกนึง
อ๋อเหรอพี่ไม่มีนะ
ของผมมีมันเขียนมันเป็น
อยู่
golden key
อ๋อนั่นแหละดิวต้องเป็นคนเปิดแล้วล่ะงั้นน่ะเพราะว่าพี่ไม่มี
ล็อก
พี่มีแต่กุญแจ golden key
มันบอกว่า
อ่านดิเนี่ยเห็นไหมมันบอกว่า
ล็อก
เออเปิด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 
มัน
ไม่ไม่
quest ให้เปิดก็ต้องเปิด
ไม่มันบอกว่าล็อกกระจก
ชิบหายละ
อ่ะแล้วกูอยู่ฝั่งนี้กูข้ามไง
ไป อยู่ตรงทางเดินแล้วดีกว่า
ใช่มันไม่ได้บอกว่าให้เปิดมันบอกว่าล็อกกระจก
ตรงเนี้ยมันเขียนว่าทางออกแปลว่ามันต้องเป็นทางออกจริงๆ
ชาร์จพลังซูเปอร์ไซย่า
ไม่มันบอกให้ล็อกกระจกล็อกจะล็อกยังไงอะทีนี้หายละ
ตัวเปิดไปได้เหี้ย
ลาน ไอสัตว์
ลัน
วาง
ประตูเปิดแล้วไป
ลัน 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 ไปวิ่ง
ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยมองมาทางไม่เห็นไอ้เหี้ยเอ้ย
มองทางไม่เห็น แม่งวิ่งบังกัน
อย่าวิ่งซ้อนกันอย่าวิ่งซ้อนกันอย่าวิ่งซ้อนกัน
จะล่วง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 ไอ้เหี้ย เหี้ย ไปละ
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเรือติด
อย่าซ้อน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 ค่อยค่อย
โอ้โอ้โอ้ติดติด
ค่อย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 
โอ้ยขึ้นไปสิเหี้ย
ค่อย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 ดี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  เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ทำไมทำนี้
ตรงนี้น่าเดินตกมาก
โอ้ยติดติด
กูจะตก
มึงออกแบบแมปยังไงวะให้มึงโดดไม่ได้
วิ่งมีวิ่งมีวิ่ง ไอพี่เดินจะตกเอา
ไอ้สัส
ไอเนี่ยมันรูร่วงเหรอเนี่ย
เหี้ย
ร่วงมันบังคับร่วงเลยร่วง
บังคับร่วงเหรอเอาลงไปเลย
บังคับลงบังคับลง
chapter 2 complete
จะสบายไหม
ก็มัน
<laughs>
อันนี้คือที่ไหนนี่
อ่าเดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่แบบประเด็นคือมันบังคับไอ้เหี้ยมันขยับ
เดี๋ยว เชิญต่อ chapter 3นะครับ